สวัสดีครับทุกคน พามาชมวิวยามค่ำๆครับ บนถนน ช่องนนทรีครับ ถนนนราธิวาสราชนครินทร์ยามค่ำคืนครับผม6:30ข้างล่างคือคลองช่องนนทรีนะครับผม แสงบนสะพานลอยครับ แสงไฟบนสะพานลอยช่วยหน่อย <laughs> ไม่งั้นหน้ามืดครับ บนสะพานลอยข้ามถนนนราธิวาสราชนครินทร์คลองช่องนนทรีครับผม มองเข้าไปข้างในก็คือตึกเอ็มพายสาทร สี่แยกสาทรตรงเข้าไป สาทรสีลมสุรวงศ์นะครับ ตรงเข้าไปข้างใน คลองช่องนนทรีครับ แสงยามค่ำๆ บนสะพานลอย ถนนนราธิวาสราชนครินทร์นะครับ ใกล้กับแยกสาทร แสงเริ่มหมดแล้วครับ 6:30นี่คือคลองช่องนนทรีนะครับ ที่มีโครงการ สวนสาธารณะบนคลองนะครับ เริ่มต้นมาจากสีลมนั่นนะครับ สุรวงศ์สีลม แล้วก็จะเลาะมาเรื่อยจนถึงสี่แยกสาทรนะครับ ตอนนี้ยังมาถึงแค่สี่แยกสาทรยังไม่มาถึงตรงนี้นะครับ โครงการจริงๆก็คงจะไปถึงนู่นแหละครับ ถนนพระรามที่3นะครับ มีโครงการสะพานลอย ไม่ใช่สะพานลอยสวนหย่อมลอยฟ้าครับผม บนคลองช่องนนทรี แสงตอนค่ำๆครับผม